บทที่ยี่สิบสี่ ศึกครั้งนี้ถึงแข่งก็แพ้ กลัวพ่อฉันขนาดนั้นเลยเหรอ ขณะที่พูด เซียวจ้านใช้แขนของเขาโอบรอบคอของหวังอี้ป๋อ คำพูดและท่าทางของเขาดูยั่วยวน ดวงตาก็เต็มไปด้วยเสน่ห์ หวังอี้ป๋อแค่มองไฝริมฝีปากของเซียวจ้าน ก็ส่งผลต่อหัวใจ แม้แต่ขนตาที่ขยับตอนกระพริบนั้น ยังดูน่าดึงดูดขนาดนี้ งามกว่าเทพกรีกโบราณเสียอีก อยากหอม อยากจูบ อยากสัมผัส หวังอี้ป๋อพลางคิด หวังอี้ป๋ออยู่ในห้วงความคิด ความรักที่ลุกลามเข้ามายึดทุกส่วนของหัวใจ หวังอี้ป๋อดึงตัวของเซียวจ้านโดยให้บั้นท้ายขยับเข้ามาหาเขา และเอาความนุ่มนวลกระทบฝ่ามือที่สัมผัสนั้น ทำให้คอของเขาแห้งและพยายามกลืนน้ำลาย อืม ควรหยุดไหม ดวงตาของหวังอี้ป๋อเบิกกว้าง พร้อมคว้าด้านหลังศีรษะของเซียวจ้านเพื่อจะจูบที่ริมฝีปาก เซียวจ้านแบมือออกเพื่อปิดหน้าแล้วชี้มืออีกข้างไปที่โต๊ะด้านล่าง โต๊ะมันไม่แข็งแรง ควรหยุด นายจะดื่มน้ำไหม หลังจากที่พ่อกับแม่ของเซียวจ้านจบการสนทนากับหวังอี้ป๋อ พวกเขาก็ไม่ได้ถามอะไรอีก พวกเขาไม่พูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ดูเหมือนว่าจะไม่กังวล แล้วบรรยากาศที่ดูวุ่นวายก็ผ่อนคลายสนุกสนานมากขึ้น แม้พวกเขาจะยังไม่สามารถปรับตัวกับการที่มีลูกชายตัวน้อยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนเท่าที่ควร แต่อย่างน้อยพวกเขาก็รู้สึกขอบคุณความกล้าของหวังอี้ป๋อเช่นกัน เมื่อถึงตอนนี้กฎการเป็นลูกเขยที่ดีก็คือ ตราบใดที่เอาใจแม่ยาย ความมั่นคงและตำแหน่งจะอยู่ยืนยาวตลอดไป เพื่อเอาใจแม่ยาย ผมจะพูดอะไรได้ เพื่อนของแม่ชอบเขามากไม่ใช่หรอ ไม่ต้องกังวลไป ฉันจะช่วยให้รูปถ่ายพร้อมลายเซ็นมากเท่าที่ต้องการ แถมโปรโมชั่นเขียนคำอวยพรและถ่ายวิดีโอให้อีกด้วย ระหว่างการแสดงออกนี้ พ่อของเซียวจ้านไม่อาจอธิบายได้กับท่าทางที่บอกว่ามีความสุขของแม่ โดยที่เธอเคี้ยวขนมอย่างเงียบๆ ในขณะที่อุ้มน้องถั่ว คืนนั้นแม่ของเซียวจ้านขอให้หวังอี้ป๋ออยู่และทานอาหารเย็นด้วยกันต่อ เซียวจ้านคิดว่าเขาจะแสร้งทำเป็นปฏิเสธ แต่เปล่าเลย เขาตอบกลับว่าตกลงทันที ผมชอบการทำอาหารของคุณป้า ระหว่างมื้อค่ำ พ่อดื่มไวน์แล้วเอามือโอบไหล่ของหวังอี้ป๋อและพูดหลายสิ่งหลายอย่างจากใจ มีใจความสำคัญได้ว่า แม้อายุยังน้อยหากจะเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว ต้องพึ่งพาได้ แล้วหากกลับเข้ามาในบ้าน ทุกอย่างต้องวางลง เป็นใหญ่นอกบ้านแค่ไหน แต่ที่บ้านไม่ใช่ที่ของคุณ แล้วพ่อยังพูดอีกว่า เขามีความคิดเป็นของตัวเอง เขามีอารมณ์รุนแรง แต่แม่ของเซียวจ้านกลับทำให้อ่อนโยนได้ ทำให้พ่อเป็นคนมีน้ำใจต่อคนอื่นมากมาย ตอนนี้แม้หวังอี้ป๋อจะมีความสามารถในการดื่มเหล้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากแค่ไหน แต่เขาไม่สามารถทนการรินจอกต่อจอกของพ่อเซียวจ้านได้ เขาเมามากจนเดินไปรอบๆ ดังนั้นด้วยความมึนเมาจึงพาเขาไปโอบไหล่ของพ่อเซียวจ้านแล้วพูดว่า พ่อครับ พ่อ อย่ากังวล ฉันไม่ใช่พ่อนาย เรียกลุงดีกว่า <laughs> วอปไม่เนียน พ่อไม่เมาหลอกไม่ได้ พ่อเรียกพ่อดีกว่า พ่อไม่ต้องห่วง ผมรักเซียวจ้านมาก ลูกชายของฉันชื่อเซียวจ้าน นามสกุลของคุณคือหวัง คุณไม่ใช่ลูกของฉัน นามสกุลของผมวันนี้คือเซียว ผมชื่อเซียวอี้ป๋อ คุณมาเป็นลูกของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ วันนี้ วันนี้ครับพ่อ เอาล่ะ ลูกคนดี ดื่มอีกแก้วสิ <laughs> อาหารค่ำอันแสนสุขสำหรับพ่อตาและลูกเขยที่แสนฉลาดก็จบลงในที่สุด หลังจากที่หวังอี้ป๋อเมามาก ถึงขั้นอาเจียนแล้วเผลอหลับไป ไม่สามารถตื่นได้แม้กระทั่งถูกตีหน้าก็ตาม พ่อของเซียวจ้านเห็นว่าหวังอี้ป๋อเมามากเกินกว่าจะลุกขึ้นได้ เขาจึงพูดว่า เอ้ สู้กับฉัน คนละชั้นหนุ่มน้อย ขณะที่พ่อพูดจบ พ่อก็ล้มลงทิ้งตัวเช่นกัน เซียวจ้านและแม่ของเขาเอ่ยพร้อมกัน ภาระชัดๆ สองคนนี้ เฮ้อ วันรุ่งขึ้น หวังอี้ป๋อยังนอนไม่รู้สึกตัว แต่ทางด้านพ่อกับแม่ของเซียวจ้านกำลังเดินทางกลับฉงชิ่ง โดยมีลูกชายไปส่งที่สนามบิน ขณะนี้หวังอี้ป๋อตื่นขึ้นมามองดูข้อความของเซียวจ้านที่ส่งมาทางโทรศัพท์เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เขาอ่านและไม่เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่นั่งอ่านอยู่นาน เขาก็ตบหน้าผากแล้วก็กระโดดขึ้นมา พังแล้ว จบกัน ผมทำอะไรลงไป หวังอี้ป๋อพบสูทสีดำแขวนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าของคนรัก เขาจึงรีบออกไปพร้อมกับเสื้อคลุม แล้วพบกับเซียวจ้านกำลังเทน้ำอยู่ สถานการณ์ก่อนหน้าย้อนกลับเข้ามา หวังอี้ป๋อหยิบแก้วน้ำขึ้นมาจิบเล็กน้อย พร้อมกอดกับคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า พูดเอ่ยว่า ถ้าพี่ไม่รู้สึกอะไรอย่าทำแบบนี้สิ แต่ถ้า เข้าไปข้างในไหม หวังอี้ป๋อพยายามอุ้มเซียวจ้านเป็นอย่างดีด้วยความนุ่มนวล และเมื่อเขาวางเซียวจ้านลงบนเตียง ใบหูของหวังอี้ป๋อก็แดงเช่นกันกับใบหน้าของเซียวจ้านตอนนี้ ขาของเซียวจ้านเกี่ยวรอบเอวของหวังอี้ป๋อแล้วหัวเราะอย่างหนักออกมา ทำไมนายถึงพยายามอย่างหนักขนาดนี้ครูหวัง นายจะทำอะไร หวังอี้ป๋อทิ้งน้ำหนักตัวของเขา แต่ด้วยกลัวหัวเข็มขัดจะโดนใครบางคนบาดเจ็บ ดังนั้นจึงโยกตัวไปข้างๆ เซียวจ้านเอ่ยว่า นายกำลังจะทำอะไร ไม่อาบน้ำหรอ เซียวจ้านคิดว่าเขาจะถอดกางเกงออก ปลายหูเปลี่ยนสีเป็นสีแดง และเส้นเลือดที่คอก็ปูดขึ้นมา เออ หวังอี้ป๋อมองดูด้วยความประหลาดใจ ครูเซียวเพิ่งจะ กับผม ไปหนึ่งเดือน ถือว่าไม่นาน แล้วทำไมตอนนี้เขากลายเป็นกระต่ายที่หวาดกลัวอีกครั้ง ใครเป็นคนเริ่มกอดคอ ใครริเริ่มที่จะเอาขาเกี่ยวเอวผม กล้ายั่วยวน แต่ไม่กล้ารับผิดชอบ งั้นเหรอ จากนั้นหวังอี้ป๋อจึงเริ่มหยอกล้อดูปฏิกิริยาตอบรับ เขาปลดกระดุมบนปกเสื้อ แล้วเลื่อนฝ่ามือเข้าไปที่ข้างในเสื้อพร้อมหัวเราะเบาๆ ทำไมตอบสนองเร็วขนาดนี้ พี่ต้องการใช่หรือเปล่า ชายคนนั้นถูนิ้วบนเอวของเขาและปล่อยเสียงเบาๆ เชิดยกคางเล็กน้อย กระต่ายมีอารมณ์ หวังอี้ป๋อพึมพำ หลังจากที่เซียวจ้านได้ยินสิ่งที่หวังอี้ป๋อพูด เซียวจ้านไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเช่นนั้น เซียวจ้านรู้สึกเขินอายมาก แต่ก็ไม่วายที่จะจูบกลับ เพื่อปิดปากที่ล้อเล่นแบบนั้น ลมหายใจอันหอมหวานของเขาได้กระทบใบหน้าของหวังอี้ป๋อ หวังอี้ป๋อจึงจ้องตากลับอย่างใกล้ชิด มีเสน่ห์มาก กลิ่นที่คุ้นเคยแทรกซึมเข้าไปทุกรูขุมขน ลิ้นอันนุ่มนวลก็เคลื่อนที่เข้าไปในปาก ลมหายใจของหวังอี้ป๋อหยุดนิ่ง และประคองด้านหลังศีรษะของคนรัก เพื่อมอบจูบอันลึกซึ้งให้แก่เซียวจ้าน ทั้งหมดคือการยั่วเย้า แต่ไม่ได้ลิ้มชิมรส เซียวจ้านพลิกตัวกลับ หันหลังมาแลบลิ้นแล้ววิ่งออกไป เพียงพอแล้ว เพียงพอ หวังอี้ป๋อ หวังอี้ป๋อนอนราบอยู่บนเตียง หน้าอกของเขาสั่นรัว และริมฝีปากก็เปียกชื้น หลังจากที่รู้ว่ากำลังโดนแกล้ง ทั้งหงุดหงิดและหัวเราะไปพร้อมๆกัน โอเค กระต่ายกลายเป็นสุนัขจิ้งจอกแล้ว หวังอี้ป๋อพลิกตัวซุกลงในผ้าห่ม แล้วรอจนกระทั่งความเฉิดฉายของตัวเองหายไปจนหมด ก่อนจะลุกขึ้นยืนเพื่อตามเซียวจ้านออกไป หลังจากที่เซียวจ้านออกไปเขามุ่งตรงไปยังห้องครัวเพื่อดูซุปที่เตรียมไว้ กลิ่นนั้นช่างหอมเตะจมูก หวังอี้ป๋อเดินเข้ามาทางข้างหลังแล้วโอบเอวเอ่ยว่า ว้าว หอมมาก ขอบคุณที่ดูแลเป็นอย่างดี ที่รัก หัวของหวังอี้ป๋อวางอยู่บนไหล่ของเซียวจ้าน ถูและซบไปมาหลายครั้ง เช่นเดียวกับลูกหมาที่ร้องขอให้เจ้าของลูบหัว เมื่อวานนายดื่มหนักมาก และอาเจียนออกมาหมด นายปวดหัวหรือเปล่า เซียวจ้านตักซุปขึ้นมาหนึ่งช้อนเล็กๆ เป่าอย่างระมัดระวังจากนั้นหันหลังกลับไปป้อนที่ปากของหวังอี้ป๋อ ไม่ร้อนแล้ว หวังอี้ป๋อกลืนมันลงไปจนหมด ขมวดคิ้วรู้สึกว่าร้อน แต่ไม่ละเลยที่จะยกมือแล้วกล่าวชมว่า ว้าว อร่อยจัง อร่อยคุณภรรยา อร่อยมาก เริ่มเคี่ยวตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมรสชาติกลมกล่อมขนาดนี้ ละมุนลิ้นมาก เมื่อคืนฉันเตรียมส่วนผสมทั้งหมดแล้วตุ๋นในหม้อไฟฟ้าในตอนเช้า นายกล้ามาก กล้ารับการรินเหล้าจอกต่อจอกจากพ่อของฉัน อีกทั้งแม่ยังพูดกับฉันว่าต้มซุปเสร็จแล้วให้ใส่ผักชีเยอะๆนายชอบ ครูหวังคนเก่ง สามารถขึ้นแท่นเป็นคนโปรดของแม่ได้ หลังจากที่พบเจอกันสองครั้ง หวังอี้ป๋อยืนข้างๆแล้วอมยิ้มอย่างโง่เขลา อีกทั้งปากเล็กๆก็เอ่ยว่า เอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณคุณลุงคุณป้า ขอบคุณที่รัก ขอบคุณเรื่องอะไร ขอบคุณคุณลุงคุณป้าที่ยกพี่ให้ผม ขอบคุณที่รักผม หลงตัวเองจริงๆ ครูหวัง เมื่อคืนผมดื่มมากไป แล้ววันนี้ไม่ได้ออกไปส่ง ต้องขอโทษคุณลุงคุณป้าแล้ว หลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จหวังอี้ป๋อก็รีบล้างจาน แล้วรีบกลับเข้าไปในห้องนอนด้วยน้ำเสียงที่อึดอัด ใบหน้าของเซียวจ้านเปลี่ยนเป็นสีแดงขณะที่ฟังเสียงน้ำไหลในห้องน้ำ ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่เคยได้ยินเสียง ไม่ใช่ว่าฉันไม่เคยได้ยินเสียงเรื่องนี้มาก่อน ทำไมยัง อยู่อีก ฉันควรทำยังไง ฉันควรทำยังไง คืนนี้หวังอี้ป๋อต้องทวงหนี้จากฉันแน่ ที่เย้ายวนเขาเมื่อกี้ เซียวจ้านพลางคิด อา ดูหนัง ดูหนัง รีบหาทางออก ดูหนังดีกว่า แต่ไม่ทันแล้ว เซียวจ้านไม่ได้พบกับภาพยนตร์ที่เหมาะสมที่จะเปิดในตอนนี้ เขาถูกครูหวังอุ้มช้อนไปที่โซฟา อืม หวังอี้ป๋อ ที่นี่ เซียวจ้านถูกกดให้จมลงบนโซฟา หวังอี้ป๋อ นายเป็นปีศาจแน่ๆ นายใจเย็นๆหน่อย ช้าๆก็ได้ เรียกสามีก่อน เอ่อ สามี เอ่อ ที่รัก คิดถึงผมไหม หวังอี้ป๋อถาม นัยยะตรงนี้นะคะ ก็คืองอนกันตั้งแต่คราวที่แล้วก่อนหน้านี้กินระยะเวลาร่วมเดือนนะคะ ที่เขาไม่ได้เจอกัน ตามเนื้อเรื่องแฟนฟิคชั่นนี้นะคะ เซียวจ้านลืมตาขึ้นมา มองเข้าไปในดวงตาของหวังอี้ป๋อโดยตรง จูบที่หน้าผาก แล้วกระซิบเบาๆ ฉันคิดถึงนาย ฉันคิดถึงนายมาก ผมก็เหมือนกัน คิดถึงที่รักมากๆ ยกเว้นการเมาเมื่อคืน หวังอี้ป๋อไม่ได้นอนเต็มอิ่มแบบนี้มาเป็นเวลานาน เขาพึมพำสองสามคำข้างหูของเซียวจ้านแล้วหลับไป เหนื่อยมาก ง่วงมาก เดือนนี้เหนื่อยมาก แต่โชคดีที่เซียวจ้านอยู่ข้างๆเป็นแรงใจ คนรักที่แสนอบอุ่นคนนี้อยู่ในอ้อมแขนของผมแล้ว และในที่สุดหวังอี้ป๋อก็สามารถนอนหลับได้อย่างสบายใจ เซียวจ้านตั้งใจฟังคำพูดเหล่านั้น จากนั้นใช้ปลายนิ้วสัมผัสใบหน้าของแฟนหนุ่มราวกับแมลงปอแตะผิวน้ำ แล้วเอ่ยที่ข้างหูเบาๆว่า หวังอี้ป๋อ ฉันรักนาย รักมากนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทั้งหมดคือแฟนฟิคชั่น แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาอื่นใด ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ